ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะในเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนะอาจจะตรงกับบางท่านและอาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะอย่าเก็บเอาคำทำนายไปใส่ใจนะคะหรือถ้าไหนที่เป็นเรื่องเตือนนะไว้เตือนตัวเองได้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะส่วนเรื่องดีๆอาจจะเกิดกับคุณหรือไม่เกิดกับคุณก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณด้วยนะไม่ได้อยู่กับดวงนะชีวิตอย่าผูกติดกับดวงนะคะนะไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะคะตามสโลแกนหน้าช่องเลยนะคะชาวสิงห์ในเดือนนี้นะคะตัวคุณนะจะ มีคนเข้ามานะมากหน้าหลายตานะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนนะคะชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly นะจะมี เพื่อนมิตรสหายเข้ามาหาคุณนะเป็นประจำนะคะหรือคุณบางครั้งคุณอาจจะไปหาเพื่อนก็ได้นะเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ขยายตัวตนมีดวงเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติหรือผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งอาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะ แล้วแต่นะแต่เป็นผู้สูงอายุนะคะหรือถ้าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงของคุณเนี่ยนะมีปู่ฤาษีหรือพ่อแก่นะคะ นะดวงคุณจะเกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งนี้อยู่เนาะ นะ ใบที่สามค่ะเนี่ยสิ่งที่มองไม่เห็นหรือ จะเข้าฝันคุณนะคะจะมาทางความฝันนะ ใครที่เป็นชาวราศีสิงห์อาจจะได้โชคจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาบอกเลขในความฝันให้คุณนะก่อนหน้านี้นะคะตำแหน่งคนรักคู่ครองนะได้ไพ่ Queen of Wands นะใครที่มีคู่ของคุณจะมีการเดินทางกระทันหันนะ เดินทางแบบเร่งด่วนไม่รู้จะไปไหนเนี่ยแหละนะคะ อดีตที่ผ่านมามีปัญหาอึดอัดคับข้องใจนะกับบุคคลรอบข้างนะกับบุคคลรอบข้างที่เช่นว่าคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานนะเป็นบางท่านบางท่านก็แบบ ก็ดีกับชาวสิงห์นะบางท่านก็จะทำเรื่องน่าอึดอัดใจให้หรือสร้างปัญหามาให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะห่วงบุตรหลานบริวารน้องหมาน้องแมวนะบางท่านมี ระวังอาการโรคแพ้ขนสัตว์นะหรือภูมิแพ้นะ ความคิดภายในใจ ช่วงนี้เครียดอะไรบางอย่างนะ ชาวสิงห์เนี่ยจะนอนไม่ค่อยหลับมีปัญหากังวลไปเรื่อยเลยนะกังวลบุตรหลานบริวารน้องหมาน้องแมวอึดอัดใจกับ เพื่อนฝูงบริวารนะหรือญาติบางคนนะคะ ตำแหน่งบ้านนะตำแหน่งบ้านได้ไพ่หกไม้เท้านะคะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะหรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาที่บ้านค่ะ นะสิ่งที่มุ่งหวังของชาวราศีสิงห์เนี่ยบางคนอยากจะไปทำงานต่างประเทศบางคนอยากออกจากงานนะเรื่องจริงแต่ว่ายังออกไม่ได้นะแค่เป็นความรู้สึก ของการอยากออกจากงานนะหรือบางท่านอยากจะเดินทางไปทำงานไกลบ้านนะคะ ถ้าอยากเดินทางทำงานไกลบ้านต่างประเทศอะไรเงี้ยนะให้ ทำพาสปอร์ตเตรียมรอไว้ก่อนนะแต่จังหวะในเดือนนี้ยังไม่ได้ไปนะคะ ภายในตำแหน่งอนาคตอันไกลชาวราศีสิงห์เนี่ยมีบุคคลเข้ามานะมีบุคคลเข้ามาจะขายขนมจีบชาวราศีสิงห์นะในอนาคตอันไกลคนนี้นะคุณโปรดเปิดตามองเขาหน่อยนะเพราะชาวราศีสิงห์ดูแล้วไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะ ตำแหน่งคนรักได้ใบนี้นะจ๊ะ นะ ชาวราศีสิงห์ถ้ามีคนมาจีบ ก็จะไปไวแบบว่าคบกันแป๊บๆก็จะเลิกลานะหันหลังจากกันนะประมาณนี้นะคะเพราะว่าชาวราศีสิงห์เขาช่วงนี้รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เงินจ้ะ <laughs> มุ่งแต่งานและเงินนะดูใบสุดท้ายสินะทำงานก้มหน้าก้มตาเมคมันนี่นะไม่ได้สนใจเรื่องความรักนะมีใครเข้ามาเขาก็ไม่สนนี่ค่ะมีคนเข้ามาค่ะนะเนี่ยเห็นไหมมีคนเข้ามาขายขนมจีบแต่ชาวราศีสิงห์ไม่สนใจและก็มีเกณฑ์มีดวงเป็นชาวต่างชาติด้วย และคนไทยด้วยนะคะประมาณ 2-3 คนน่ะเท่าที่เห็นนะคะแต่ชาวราศีสิงห์ รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เงินจ้าช่วงเดือนพฤษภานะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่าใครที่เกิดสิงห์นะเม้นมาด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะเดือนนี้นะคะชาวราศีสิงห์ระวังสุขภาพ เหน็บชา นะปัญหาแข้งขาแข้งเข่านะคะแล้วก็ความเครียดจากนอนไม่หลับบางทีคุณก็ไม่ได้มีชีวิตที่แบบแย่อะไรหรอกนะแต่แบบว่าคุณวิตกกังวลไปก่อนเนาะชาวราศีสิงห์คุณวิตกกังวลกับ สิ่งที่ยังมาไม่เห็นนะคะ สิ่งที่ยังมองไม่เห็นไม่ใช่ยังมาไม่เห็น <laughs> ประมาณนั้นนะคะยัง หรือไม่ก็คุณกังวลใจเรื่องของเก่าๆอ่ะเรื่องราวเก่าๆนะอาจจะกลับมาให้คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลนะอาจจะเป็นเรื่องราวของอดีตคนรักนะที่ทำให้คุณ รู้สึกว่าไม่อยากจะมีความรักอีกแล้วนะคะหรือ กลัวปัญหาที่จะตามมากับความรักครั้งใหม่นะเพราะว่ามีบทเรียนจากความรักครั้งเก่าแล้วนะชาวราศีสิงห์ก็เลยแบบช่วงนี้รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เงินเลยนะจ๊ะ ถ้ามุ่งแต่เงินชาวราศีสิงห์ อยากจะถูกโชค อยากจะมีโชคลาภหรือไม่คะ ช่วงนี้ก็ดึกแล้วแม่หมอลิ้นพันกันแล้วนะคะ นะถ้าอยากจะมีโชคลาภมี เลขหน้าไพ่ให้นะคะมี64นะ64 67นะคะ64 67 77นะคะ แล้วก็66ด้วยโอ้เลขเบิ้ลน่าจะมานะคะ โอเคขอบคุณชาวราศีสิงห์และทุกราศีนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะ ถ้า หากว่าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะนะแล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ add ID Line 4399NA นะคะสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ